โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว Daisy นะครับ Camouflage Carbine หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ เป็นโมเดลเรียกเป็นโมเดล หนึ่งเก้าเก้าเก้า แล้วกันนะเป็นปืนอัดลมที่ใช้ลูกเหล็กนะครับผม แล้วเขาเขียนไว้ว่า warning นะครับ อ่า for year old ก็คือประมาณว่า เหมาะสมกับ เด็กอายุ สิบ ปีขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็นไซส์ต่างชาติเนี่ย อ่ะ ผมพูดในไซส์ต่างชาติก่อน เด็ก สิบ ขวบกับง้างไกปืนอัดลม ใช้คำว่าตัวนี้เป็นลูกเหล็กปืนอัดลม สี่จุดห้า มิลนะครับ หนักเกินนะครับ หนักมากถ้าเป็นไซส์เอเชียนะ คือขนาดผมว่าผมเป็นผู้ใหญ่นะครับ คือดึงอ่ะ มันยังแบบ ใช้แรงเยอะนะครับ ถ้าเป็นเทียบกับ สิบ ขวบต่างประเทศ ผมว่าเขาน่าจะตัวใหญ่กว่าเรานะถ้าในไซส์โซนยุโรปนะครับผม แต่ตัวนี้มันผลิตที่จีนนะครับผลิตจีน แต่กล่องเขาเป็นภาษาอังกฤษล้วนไม่มีจีนเลย ก็อย่างว่าครับ โดยโดยโลกปัจจุบันเนี่ย อ่า นี่มันผลิตโดยกาโม่นะครับเป็นของบริษัทบายกาโม่เอาดอนะครับ คือคุณต้องเข้าใจก่อนว่าต่อให้ผลิตที่จีน แต่คุณอย่าลืมนะว่าคนคุมการผลิตเนี่ย ด้วยต้นทุนอะไรคราวนี้เอาพูดกันง่ายๆดีกว่า ต้นทุนการผลิตถ้าใช้จีนผลิตเนี่ยต้นทุนเขาจะถูกกว่า นะครับ เพราะว่าด้วยด้วยค่าแรงด้วยอะไรเงี้ยต่างๆนานานะครับ มันจะถูกกว่าทำให้มาใน rate ราคาที่ไม่ไม่ได้สูงเวอร์วัง นะครับ ในในมือหนึ่งนะไม่ได้พูดถึงมือสองนะครับ แต่มือสองตัวเนี้ยผมขายอยู่ สี่พันเก้าร้อย บาท อาจจะถูกกว่ามือหนึ่งประมาณ หกเจ็ดร้อย นะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ มือหนึ่งเขาจะแถมเป็นลูกพลาสติกให้แต่ผมมีลูกเหล็กให้เลย มาประมาณ สองร้อย นัดนะครับ ลูกเหล็กเดิมของเขาเนี่ยที่มีอยู่อันเนี้ยมีเกือบเต็ม อันเนี้ยมีเต็มนะครับ และทำไมผมถึงบอกว่าถึง สองร้อย เพราะกระปุกนึงอะเต็มอุ้ย เต็มมันอยู่ที่ หนึ่งร้อย นัดนะครับ แต่ผมแถมอันนี้ไปด้วย แถมของผมไปด้วยเลยนะครับ ที่ผมมีอยู่นะตอนนี้ทำไมผมถึงแถมนะครับ เนื่องจากผมลองละ ลูกเหล็กที่เราหาซื้อได้ตามตลาดบ้านเรา สี่จุดห้า มิลเนี่ยสามารถใช้กับเจ้าตัวนี้ได้นะครับ เพราะลูกของ ดี ซี เนี่ย ไดซี่หรือ ดี ซี โดยโดยแบบเรียกนะ โดยตรงของเขาเนี่ยเขาจะมีน้ำหนักที่เยอะกว่านะครับทำให้ยิงแม่นแม่นกว่า แต่ระยะเขาไม่ค่อยไกล แต่ถ้าเป็นลูกเหล็กธรรมดาเนี่ยของเราเนี่ย ผมลองชั่งน้ำหนักแล้วร้อยลูกเนี่ยของเราจะเบากว่านะเบากว่าประมาณ ศูนย์จุดห้า กรัมมั้งต่อถุงนะต่อหนึ่งร้อยนัดนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดห้า กรัมต่อลูกนะครับ โดยประมาณนะโดยประมาณนะครับผม เพราะว่าชั่งลูกเดียวมันตาชั่งไม่ขึ้นผมเลยจับร้อยลูกร้อยลูกคือร้อยลูกแบบนี้นะครับ ผมชั่งทั้งกล่องนะครับ แล้วโดยประมาณเอานะกล่องหนึ่งเฮ้ยอันนี้ประมาณห้าสิบนะครับ และเนี่ยผมยิงไปบ้างแล้ว ตอนมันยังมันยังเต็มถุงนะยังตอนมันเต็มถุงอันนี้ผมลองยิงไปบ้างแล้วนะครับเพราะผมคาใจว่าตอนยิงนัดแรกเนี่ย ทำไม อ่าผมเปรียบเทียบต่อนัดแล้วกันนะครับนัดแรกเนี่ยที่ผมใส่นัดเดียวก็ใส่ก็ได้แล้วก็ยิงได้นะครับใส่ไปนัดนึงเนี่ย มันแลดูเจ้าตัวเนี้ยยิงได้ไม่ค่อยไกลนะครับแต่อันเนี้ยยิงไกลกว่า เออลูกเหล็กที่เราซื้อตามบ้านเราอ่ะรู้สึกว่ามันยิงไกลกว่าว่า ก็ลองชั่งน้ำหนักเปรียบเทียบนะครับร้อยลูกแต่จริงๆก็ขาดบวกลบนิดหน่อยนะผมตีไปประมาณสัก ศูนย์จุดห้า กรัมน้ำหนักต่างกันเลยยิงไกลแต่ถามว่าไอ้ตัวไหนสู้ลมกว่าตัวนี้สู้ลมดีกว่านะครับตัวนี้มันก็จะล่อนๆหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ถึงล่อนแบบ เหินไปเลยนะมันก็ล่อนในระดับที่เรียกว่าพอคุมทิศทางได้นะครับ แต่ผมไม่สามารถใช้เครื่องวัดความแรงวัดให้ท่านดูได้เพราะว่าผมลองวัดแล้วมันไม่ขึ้น เนื่องจากมันเป็นลูกเหล็กอย่าลืมนะครับว่ามันใสแล้วมันสะท้อนแสงต่อตัวเซ็นเซอร์ซึ่งไม่สามารถที่จะวัดความแรงได้เลยนะครับลองแล้ว นะครับลองไปประมาณ ห้าหก นัดทั้งสองยี่ห้อเลยสรุปแล้ว ไม่ work นะครับความแรงไม่ขึ้นเลยนะครับ ก็เลยคิดว่าไม่ต้องวัดความแรงกันให้ดูนะครับเพราะมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับผม <laughs> นะครับอ่ะนี่คือตัวปืนจริงๆนะครับตัวนี้เป็น body เอ บี เอส นะครับลาย camouflage นะครับหรือลายพรางนะครับผม body เป็นพลาสติกนะครับตัวนี้ตัวชุดนี้เป็นโลหะนะครับ แต่ผมว่าน่าจะเป็นเหล็กนะขออนุญาตใช้แม่เหล็ก โอเคมามาเอาแม่เหล็กมาแล้วนะครับอ่าศูนย์หน้าเป็นแบบ fiber optic แล้วตัวนี้สกรีนลายพวก คำเตือนต่างๆนะครับ อย่างที่ผมบอกนั่นแหละเออผมก็ว่าเออมันก็เออสำหรับเหมาะเหมาะก็ผู้มีอายุยี่สิบปีขึ้นไป เด็กอายุสิบขวบก็ดึงไม่ไหวนะถ้าเป็นเอเชีย เออนี่ผมบอกนะครับแล้วตอนนี้ก็เป็นพวกยิงลายต่างๆไปยิงลายล่องลึกหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นโลโก้เขาเนาะแล้วก็โมเดลหนึ่งเก้าเก้าเก้า ซี นะครับ ตามชื่อคลิปเลยนะครับผมอ่ะ เหล็ก โลหะ เอ้ยอันนี้เป็นพลาสติกนะครับพวก body อื่นๆเป็นเหล็กหมดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับไม่ใช่พลาสติกธรรมดาเป็น เอ บี เอส นะครับ ผมว่าไม่ใช่ เอ บี เอส หรอกผมว่าเป็นโพลิเมอร์ด้วยซ้ำนะตามข้อมูลมันไม่ได้ไม่ได้แจ้งวัสดุชิ้นนี้ไว้แต่ดูแล้วผมว่าน่าจะเป็นโพลิเมอร์ดูว่าถ้าเป็น เอ บี เอส เนี่ย มันจะบอบบางกว่านี้มันเหมือนเหล็กก็เหมือนนะครับแต่เป็นน่าจะเป็น เอ บี เอส น่าเป็นโพลิเมอร์นะครับ แต่บนนี้ก็เป็นเหล็กหมดเลยนะครับตัวนี้เป็นศูนย์หลังตัวนี้ศูนย์หน้า นะครับผม นะ ไอ้ตัวนี้ไว้ตัวดึงนะตัวนี้เป็น safe นะครับวิธีการ safe นะครับแล้วก็ดัน กด safe ก็ดันอีกฝั่งหนึ่ง นะครับก็เฮ้ยได้อยู่นะครับศูนย์หน้าเป็น fiber optic นะครับผมเวลาจะใช้งานนะครับ อ่ะมาถึงวิธีการใส่ลูกวิธีการใส่ลูกเขาจะใส่ตรงนี้นะครับโดยใช้วิธีการ กด แล้วใส่เสื้อดำตรงนี้ผม ไม่ดำ กดตัวนี้ลงนะครับแล้วเปิดช่องตรงนี้ นะครับ อาจจะใช้ไฟฉายช่วยนะ อ่านี่ เลื่อนปิดก่อนนี่ มันก็สะท้อนอีกนะ ไม่รู้จะเห็นไหมนะครับมันจะมีช่องตรงนี้เห็นไหมเราเอามือกดไปตรงนี้นะครับ กดปุ๊บแล้วดันฝาเปิดออก แค่นี้นะครับก็จะมีช่องใส่ลูกให้เราแล้วนะครับแบบนี้ นะ เป็นช่องตรงนี้สามารถใส่ได้หกร้อยห้าสิบลูก ลูกเหล็กจำนวนหกร้อยห้าสิบนัด ท่านคิดดูว่ามันจะเสียงดังขนาดไหนคอแคคอแคท่านถือไปเสียงดังแน่นอน นะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ย ถ้าเอาชัวร์ท่านใส่ประมาณสิบนัดยี่สิบนัดจะกรอกไปเท่าไหร่แล้วมันก็ใส่ยิงได้หมดนะครับตัวนี้เป็นช่องดูลูก ว่าลูกมีลูกเข้าหรือยังนะครับ นะอันนี้ผมก็คาใจว่ามันรูอะไรวะจนลอง test ดู test ยิงอะไรต่างๆเนี่ยเจ้ารูเนี้ยเป็นรู test ตัวดูลูกนะครับว่ามีลูกเข้าไหมลูกคาอยู่ไหมนะเดี๋ยวผมสาธิตให้ดู นะครับว่า มันใช้งานยังไงนะครับกับเจ้าตัวนี้ นะ เออก็ไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับผม ไม่มีอะไรแล้วแล้วส่วนเรื่องการคลีนนะครับหรือการฉีดซิลิโคน อันนี้เขาแนะนำว่าที่ผมดูดูถ้าที่ผมดูเว็บต่างประเทศนะครับประเทศไทยไม่ไม่ค่อยมีรายละเอียดเรื่องการดูแลรักษาเท่าไหร่นะครับคือ เขาบอกว่าเนี่ยเขาทำช่องมาให้แล้วสำหรับฉีดซิลิโคนเข้าไปในรูนี้นะครับเพราะรูเนี่ยมันเป็นรูช่องสปริงหรือ ชุดลูกสูบของเขา นะครับเราใช้วิธีการฉีดซิลิโคนเนี่ยใช้ย้ำซิลิโคนห้ามไอ้พวกต่างๆน้ำยาล้างปืนนะครับน้ำมันจักรห้ามเด็ดขาดให้ใช้ซิลิโคนฉีดเข้าไปในนี้ก็พอ ย้ำนะครับซิลิโคน นะครับฉีดเข้าไปในนี้ก็พอเขาบอกว่าทุกๆสิบห้าวันถึงยี่สิบวันนะครับอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นอัดลมเหมือนอารมณ์ที่เราเล่นกันทั่วไปนั่นแหละไอตัวหัวหมวกคล้ายๆอย่างนั้นแต่อันนี้เป็นลูกเหล็กกลมๆธรรมดานะครับไม่ได้ไม่ได้มันไม่ได้วิเศษวิโสอะไรนะครับมันไม่ได้ใช้ลูกหัวหมวกได้เพราะว่ามันใช้การกรอกเข้าไปนะครับผม โอเคมาดูการทดสอบยิงนะครับ วิธีการใส่ลูกนะครับผมขออนุญาตใส่ไปไม่เยอะนะครับผมเดี๋ยวขาหนีบไปก่อน ผมใช้เป็นลูกถุงนี้นะครับเพราะลูกถุงของเขาอ่ะผมว่ายิง อ่าในที่ที่มีมีลมอ่ะยิงได้ดีนะครับพอผมลองยิงข้ามถนนแล้วไอ้ตัวลูกเนี้ยที่ผมให้ไปเนี่ยที่ผมแถมให้เพิ่มไปเนี่ย มันยิงข้ามถนนได้ไกลกว่าเจ้าตัวลูกที่เขาที่ที่ที่ติดมากับปืนนะครับมันยิงได้ไกลกว่าถ้าสมมติเปรียบเทียบบ้านหน้าหน้าบ้านผมหน้าร้านผมจนถึงฝั่งนู้นอ่ะ อ่าถนนมันสี่เลนถึงตีไปกลมตีไปประมาณสักห้าเลน นะครับถนนประมาณห้าเลนจากจากบ้านผมไปถึงเกาะกลางอะนะนะเจ้าตัวลูกที่เขาให้มาเนี่ยมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะยิงได้ประมาณเกาะกลางนะครับไม่เลยเกาะกลางอาจจะประมาณข้ามเกาะเขาเรียกว่ามันจะเป็นแผงกั้นสองข้างนะจะมีบ่อมีรูตรงกลางจะเป็นช่องตรงกลางนะครับมันยิงได้แค่ข้ามแล้วก็ตกลงไปเลยนะครับแต่อันเนี้ยยิงข้ามได้ ผมไม่ได้ยิงโดนรถนะผมรอจังหวะรถไม่มีนะครับยิงข้ามไปได้ประมาณสักข้ามสองฝั่งได้นะครับแต่ไม่ถึงข้ามถนนนะน่าจะประมาณ ยิงได้ไม่ไกลอ่ะผมว่ามันจะยิงใกล้กว่าเจ้า ไอตัวลูกเนี้ยยิงได้ไกลกว่ากับเจ้าตัวลูกที่เขาให้มาลูกเหล็กที่เขาให้มาซื้อตาหากแบบตรงรุ่นแปดร้อยนะครับ แพงนะต่อกระปุกอ่ะ ไม่ถูกนะ แต่ผมเลยแนะนำหาลูกถูกๆมาให้เล่นนะครับถามมาเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับเรื่องซิลิโคนเนาะ ส่วนลูกเหล็กเนี่ยสามารถกรอกเข้าไปได้เลยนะครับอย่างที่ผมบอกช่องเนี่ยมันใส่ได้หกร้อยกว่าลูก ใส่ไปเถอะ นะครับแต่เวลาเดินน่ะ อันนี้ผมใส่ไม่เยอะนะใส่แค่ลองให้ท่านดูเฉยๆนะครับ เนี่ย อ่าผมใส่เข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ปิดฝาปิดฝาก็คือเลื่อนมาได้เลยนะครับแล้วนี่คือช่องดูลูก เห็นลูกไหม ช่องดูลูกมันจะมีลูกขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วเวลาเราขึ้นลำ เราก็ต้องใช้แรงนิดนึงนะครับ ปึ๊บ แล้วกดลง ปึ๊บลูกเขาก็จะเข้าอ่า นี่ ลูกเขายุบลงไปแล้วเห็นไหมก็คือลูกมันเข้าไปรอโหลดแล้วนะครับ ผมจะมาเทสยิงนะครับ ระยะที่ผมยืนเนี่ยก็ประมาณสิบห้าเมตรนะครับผม ศูนย์หน้าไฟเบอร์ออปติกนะครับนั่นอ่ะผมไปฟังเสียงก่อนเห็นไหมถ้ามันไม่ลูกมันจะดังก็แก๊กก็แก๊กนิดนึงถ้าได้จะไปยิง อ่ะพุ่งตรงอ่ะยิงหนูยิงนกอ่ะอ่ะ ก็ควรจะถือให้มันอยู่ระนาบเดียวนะครับเพราะเสียงมันดังมาก ด้วยความที่เป็นลูกเหล็กนะครับผม เนี่ย เสียงมันดังนะ เสียงมันดังนะ โอ้ไม่โดนนะครับ ใครบอกสิบขวบดึงได้ โคตรหนักแรงนะครับ โอ้ยโดนกล่องนะครับ มา มาดูความแม่นยำกันเลยระยะสิบห้าเมตรนี้ผมเทสยิงเล่นๆไปแล้วนะครับไม่โดน นะผมขออีกทีนะ เฮ้ย ยากอยู่นะครับยากตรงนี้ว่า ถ้าผมถือไฟฉายด้วยยิงด้วยน่าจะยากนะครับ อย่าเพิ่มความลำบากให้ผม <laughs> อ้าว อ๋อผมดึงไม่สุดนะครับ feel เดียวกับปืนอ่าเขาเรียกอะไรนะปืนชักยิงพวก sniper นะครับพยายามดึงให้สุดในครั้งเดียวนะครับอันนี้เมื่อผมพลาดนะเพราะให้มันดังแกลกก่อน แกลกปุ๊บใส่ ให้มันดังแกลกก่อนนะครับตอนแรกผมดึงไม่สุดนะครับพยายามให้มันเข้าแกลกเดียวเพราะว่าเจ้าตัวเขี้ยวเนี่ยในความรู้สึกผมนะผมยังไม่ได้รื้อเพราะปืนใหม่แต่ผมรู้สึกว่าฟังจากเสียงล็อกเนี่ยน่าจะ feel เดียวกับพวก sniper ชักยิงที่เราใช้กันถ้าเกิดเขี้ยวมันลงไม่สุดแล้วมันล็อกแค่ครึ่งเดียวเขี้ยวมันจะสึกไวมากเราต้องดึงแกลกเดียวให้สุดเพราะให้เขี้ยวมันเดินสุดแล้วมันเข้าล็อกนะครับพอมันเข้าล็อกปุ๊บมันจะทำให้เจ้าตัวปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือนกมันจะไม่เกาะนกไม่เกาะแล้วปืนมันจะมีปัญหานะครับย้ำว่าดึงทีเดียวให้สุดนะครับผม โอ้โคตรยากเลย มาดูระยะสิบเมตรนะครับกับเป้าสิบเซน ดึงนะครับ แซกให้สุด ตบ อ่า อุ้ยจ้ะลื่น ถ้าบอกเด็กสิบขวบดึงไหวนี่ผมผมต้องแรงเยอะมากเลยนะ โอ้พอแล้ว โอเคไหม โอ้ยหนักนะครับหนักหนักแรงหนักแรงเพราะว่าด้วยผมรู้สึกว่าความแรงระยะสิบเมตรที่มันกระแทกเป้าเนี่ยเป้าค่อนข้างสะบัด ผมเดาไปตามน้ำหนักของความแรงของลูกบีบีกันนะครับผมคาดการณ์ไว้ว่าน่าจะความแรงประมาณนะครับสี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ เอฟ พี เอส นะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเซ็นเซอร์มันไม่สามารถจับได้ด้วยความลูกมันเป็นลูกใสๆเซ็นเซอร์มันยิงเข้ามาจับคือเซ็นเซอร์การจับว่าความเร็วท่านใดที่เข้าใจคือมันจะเป็นเหมือนเลเซอร์นะครับยิงเข้าเข้าอ่าเขาเรียกว่าเหมือนอะไรที่ผ่านไปอ่ะผ่านปุ๊บมันจะเป็นเซ็นเซอร์จับพอเซ็นเซอร์มันจับปุ๊บ มันก็จะเหมือนจะไม่คือวัสดุมันจะมันจะไม่กระจายแสงแต่พอเป็นลูกเหล็กปุ๊บมันกระจายแสงออกมันทำให้เราไม่สามารถที่จะอ่าเซ็นเซอร์ไม่สามารถที่จะจับความเร็วลูกได้นะครับนะมันเป็นลูกใสๆนะครับไม่จับได้แต่ลูกขุ่นๆที่ไม่สะท้อนแสงนะครับ ดึงให้สุดนะครับ ยากอยู่นะครับเนี่ย โอ้โคตรยากเลย หนักแรงด้วยนะครับแต่ปืนน้ำหนักเบานะเบาเบาแบบเบาหวิวเลยฮะ คือถ้าให้เด็กยิงเล่นน่ะได้แต่ต้องให้ผู้ใหญ่คือถ้าท่านใดอยากให้ลูกท่านลองเด็กๆนะใช้คำว่าลูกใช้คำว่าเด็กๆดีกว่า ลองยิงเนี่ยผู้ใหญ่ควรอยู่ด้วยนะครับหนึ่ง อันดับแรกเลยคืออันตรายแน่นอนนะครับเพราะหนึ่งเป็นลูกเหล็กนะครับอัตราการทำลายความเสียหายของเจ้าลูกเหล็กเนี่ยเยอะกว่าลูกเซรามิกเป็น เป็นเท่าตัวนะครับแต่ถ้า เรื่องระบบเล่นเนี่ยผมว่ายังไงก็ต้องผู้ใหญ่ครับเด็กดึงไม่ไหวเด็กไซส์บ้านเราอ่ะอายุเขาบอกอายุมากกว่าสิบปีขึ้นไปอ่ะเด็กสิบขวบก็จริงผมบอกแล้วว่าหนักแรงขนาดอันนี้ดูผมนะครับอันนี้มีลูกอยู่นะ เนี่ย หนักแรงนะครับ โหโคตรยากเลยทำระยะไกลนะครับ แม่วัยรุ่นศูนย์เปิดนะครับไม่แม่นเลย นะครับผมว่าถ้าใช้ลูกอีกอันหนึ่งน่าจะแม่นกว่า นะครับ อย่างที่บอกแหละครับว่าถ้าให้เด็กยิงเล่นเนี่ยผมว่ามันก็ ก็ได้นะแต่อย่าลืมนะครับว่าต้องอยู่ในอยู่ในอยู่ดู อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ นะครับเพราะการการผิดพลาด อะไรหลายอย่างหรือเกิดอุบัติเหตุได้นะครับก็พยายามให้ผู้ใหญ่ดูแลนะครับอย่าหาเล่นคนเอง นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราเล่นกันเองเนี่ยเราก็รู้ได้เลยว่าถ้าเกิดเราเล่นแล้วมันพังขึ้นมาเนี่ย อะไรพวกเนี้ยมันยังพบมัน มันก็ไม่ได้หาง่ายนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมดูคือตัวปืนมีขายแต่อะไรยังไม่มีในไทยนะครับแนะนำว่าเอาไปยิงเล่นได้นะครับแต่ก็อย่าลืมฉีดซิลิโคนให้มันด้วยนะครับผมถ้าท่านใดจะเอาจริงเนี่ยก็ซื้อซิลิโคนได้นะครับสองร้อยยี่สิบบาทเองท่านอย่างประมาณสิบ สิบห้าวันอ่าสิบวันถึงสิบห้าวันท่านก็ค่อยมาฉีดนะครับก็ถือว่าเป็นการยืดอายุของการใช้งานของวัสดุอุปกรณ์เราไปได้อีกนานนะครับผมปืนไม่ใช่ว่ามันไม่พังแต่เราเล่นแบบยืดอายุการใช้งานของวัสดุให้ได้นานที่สุดนะครับผมโอเคเนาะก็ประมาณนี้ครับท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อที่เพจ บี บี การฉะเชิงเทรา line at bkairsoft หรือตกว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับแอดไลน์แอดเฟซได้เลยนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ